สวัสดีครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง bangpoo_Vintage ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงาม วัตถุมงคล หลวงพ่อกวย ชุตินธโร รุ่น ศิษย์กตัญญูปี หกหก สำหรับ อี พี นี้ จะมีอะไรบ้าง เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ ไป เลย
ครับผมก็ ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ทางช่องได้ บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวย ชุตินธโร รุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหก มาให้พี่ได้รับชมอีกหนึ่ง อี พี นะพี่นะ ทางช่องได้บูชา รูปห้อยคอ มาทั้งหมด สองชุดด้วยกันนะพี่นะ เป็นรูปห้อยคอนะพี่นะ วัตถุมงคล รุ่น ศิษย์กตัญญูปีหกหก พุทธาภิเษกในวันที่ สี่ กับวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะพี่นะ และก็ทางวัดโฆสิตาราม ได้เปิดให้ประชาชน เข้าจองหรือเข้าบูชาวัตถุมงคลในวันที่แปดเมษายน สองห้าหกหกที่ผ่านมานะพี่นะ ตามที่พี่ๆได้ รับข่าวสารจากทางสื่อต่างๆนะครับผม ช่วงในวันประมาณวันที่คืนวันที่เจ็ด ทางประชาชนก็ได้ไปรอที่ รอที่จะบูชาวัตถุมงคลในวันที่แปดเป็นจำนวนมากครับผม ในวันที่แปด ประชาชน ที่หลั่งไหลไปบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ เป็นหมื่นคนเลยครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าแทบวัดแตกครับผมรุ่นนี้ครับผม ครับเราไปชม พิมพ์ที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นเป็นรูปห้อยคอนะพี่นะรูปห้อยคอหลวงพ่อกวย ชุตินธโร ต้องบอกเลยว่ารูป วัตถุมงคลรูปห้อยคอของหลวงพ่อกวยได้รับความนิยมเป็นจำนวนจำนวนมากนะครับผม สำหรับพิมพ์ที่หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์รูปห้อยคอ หลังยันคู่นะครับผมเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมี พื้น พื้นรูปภาพจะเป็นสีขาวแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันคู่ครับผม ด้านล่างก็จะพิมพ์หลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม อำเภอ สรรคบุรี จังหวัดชัยนาทแล้วพี่นะ เห็นไหมครับ ดูความชัดเจนของรูปภาพครับผม ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็น หนุมานนะพี่นะแล้วก็จะพิมพ์ ชื่อวัดไว้ก็คือวัดโฆสิตารามแล้วก็ตามด้วยพศ สองห้าหกหกครับผม นะครับ สวยงามมากครับพี่ พิมพ์ที่หนึ่งนะครับพี่นะพิมพ์ที่หนึ่ง ที่ผมเรียงตาม ผมจะไล่ตามที่ผมเรียงนะครับผม หนึ่งชุดจะมีทั้งหมดเจ็ดพิมพ์ด้วยกันนะพี่นะ นี่ก็ที่ผมเรียงก็คือ พิมพ์ที่หนึ่งเป็นพิมพ์ รูปห้อยคอ หลังยันคู่ครับผมเห็นไหมครับ ผมจะสุ่มให้พี่ดูแค่พิมพ์เดียวนะพี่นะเพราะว่าลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยลักษณะก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะผม ดังนั้นผมจะสุ่มให้พี่ดูแค่ ชุดเดียวก็คือเจ็ดพิมพ์แล้วผม ต่อไปพิมพ์ที่สอง พิมพ์ที่สองเป็นรูปถ่ายห้อยคอ พิมพ์ครึ่งองค์นะพี่นะเห็นไหมครับ ครึ่งองค์ ก็จะเป็นพิมพ์ ครึ่งองค์ของหลวงพ่อครับผม เช่นกันครับผม ด้านล่างก็จะพิมพ์หลวงพ่อกวยชุตินธโร ตามด้วยวัดโฆสิตารามครับผม นะครับ ดูความคมชัดครับผม วัตถุมงคลหลวงพ่อกวย รูปถ่ายห้อยคอ จะเป็น วัตถุมงคลหลัก ที่ทางวัด จัดสร้างขึ้นนะพี่นะ หนึ่งในรายการหลักนะนะครับผม ก็ลองลองลงมาจาก เหรียญโล่ไกลทองครับผมก็จะเป็น รูปถ่ายห้อยคอนะครับ ที่เป็นรายการหลักของทางวัด ที่จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น ทุกครั้งจะต้องมีครับผม จะต้องมีรูปถ่ายห้อยคอ เป็นวัตถุมงคลหลักอีกอย่างหนึ่งของทางวัดครับผม นะครับด้านหลังก็จะเป็น หนุมานนะพี่นะ อันนี้พิมพ์ รูปถ่ายห้อยคอพิมพ์ครึ่งองค์นะพี่นะ ดูความคมชัด หรือใกล้ ต่อไปพิมพ์ที่สามครับผม ผมจะสุ่มให้พี่ดูแค่ หนึ่งชุดนะพี่นะก็คือเจ็ด เจ็ดพิมพ์ด้วยกัน หนึ่งชุดจะมีเจ็ดพิมพ์ก็คือเจ็ดบานนะผม พิมพ์ที่สามเป็น รูปถ่ายห้อยคอ พิมพ์ทำน้ำมนต์นะพี่นะเห็นไหมครับ รูปถ่ายห้อยคอ พิมพ์ทำน้ำมนต์ นะครับ ดูความคมชัดของรูปถ่ายครับผม ประชาชน นิยมที่จะบูชารูปถ่ายห้อยคอของหลวงพ่อก็ ก็คือ เวลาเราขอ ตั้งจิตอธิษฐาน กับรูปภาพของหลวงพ่อรูปถ่ายของหลวงพ่อเนี่ยก็เปรียบเสมือนหลวงพ่ออยู่กับเรา แล้วก็ได้สื่อสารกับเรา เห็นไหมครับ ดังนั้น วัตถุมงคลรูปภาพ ของหลวงพ่อ ก็ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากครับผม แล้วก็ ราคาก็จะขยับขึ้นทุกปีทุกปีครับผม ยิ่ง ถ้าเป็นปีลึกๆลงไปมูลค่าของ รูปถ่ายห้อยคอของหลวงพ่อก็จะมีมูลค่าสูงขึ้น ครับผม ดังนั้น ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อก็นิยมที่จะ บูชารูปถ่ายห้อยคอไว้เป็นที่สักการะบูชาผม นี่พิมพ์ที่สามนะพี่นะก็คือ รูปถ่ายห้อยคอพิมพ์ทำน้ำมนต์ครับผม พิมพ์ที่สี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่ทำ เป็น รูปถ่ายห้อยคอทำน้ำมนต์ พิมพ์ที่สี่ ก็เป็นก็จะเป็นรูปถ่ายห้อยคอ เสกแหวนนะพี่นะ รูปถ่ายห้อยคอเสกแหวน ดูความคมชัดของ รูปถ่ายครับผม รูปถ่ายแต่ละแต่ละรูปจะมีสัญลักษณ์ ปั๊มไว้ข้างในก็คือ เห็นไหมครับพี่ ปั๊มอักขระไว้เห็นไหมครับ ทุกภาพจะมีนะครับผมเห็นไหมครับ เราต้องมองดีมันเป็นปั๊มปั๊มนูนมาจาก ปั๊มนูนเป็นมิติขึ้นมาครับผมเห็นไหมครับ พิมพ์ที่สี่เป็นพิมพ์ รูปถ่ายห้อยคอ เสกแหวนนะพี่นะเห็นไหมครับเสกแหวน ดูใกล้ สวยงามมากผมสำหรับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะพี่นะ แล้วก็ตามด้วย พิมพ์ชื่อวัดไว้ก็คือวัดโฆสิตาราม สองห้าหก หกหกนะครับนะครับพี่นะ รูปถ่ายทุกทุกบานที่อยู่กับผม ออกจากวัดโฆสิตารามนะพี่นะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี อันนี้ก็เช่นกันนะผมเป็นพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ที่สี่นะพี่นะก็คือพิมพ์ เสกแหวน รูปถ่ายให้คอเสกแหวน นะครับ แสงอาจจะเงาหน่อยนะพี่นะ ขนาดไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปพี่ ก็ ห้อยคอกำลังดีครับผม ต่อไปพิมพ์ที่ห้า พิมพ์ที่ห้า เป็นรูปถ่ายห้อยคอ หลังข้างฝานะพี่นะเห็นไหมครับ แบ็กกราวด์ด้านหลังจะเป็น ฉาก ข้างฝา พิมพ์ที่ห้าเป็นพิมพ์ รูปถ่ายห้อยคอ หลังข้างฝานะพี่นะ ดูความคมชัดของ องค์หลวงพ่อครับผม รูปถ่ายทุก ทุกบานจะมีอักขระไว้แล้วเห็นไหมครับพี่ผมตัดตะแคงให้เห็น ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีออกจากวัดโฆสิตารามนะพี่นะ เก็บได้เก็บนะพี่นะเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อ รูปถ่าย เวลาผ่านล่วงเลยไปก็จะมีราคาขยับขึ้นอย่างเดียวแล้วครับผมไม่มีลงนะครับผม ราคาจะขยับขึ้นทุกปีทุกปีนะครับผม พิมพ์นี้เป็นพิมพ์รูปถ่ายห้อยคอ หลังข้างฝานะพี่นะ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น หนุมานครับผม สวยงามมาก เช่นกันนี้ครับผมก็เป็นหลังข้างฝาครับผม ต่อไปเป็นพิมพ์ที่หก พิมพ์ที่หก เป็นรูปถ่ายห้อยคอ กระดานสามแผ่นนะครับผม รูปถ่ายห้อยคอกระดานสามแผ่นก็คือ ที่หลวงพ่อนั่ง ขัดสมาธินะครับผม เป็นกระดานสามแผ่น เห็นไหมครับรูปถ่ายทุกบานที่ผมบอก จะปั๊มอักขระไว้ข้างใน รูปถ่ายทุกบานรับประกันแท้ผม ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีออกจากวัดโฆสิตารามครับผม นะครับ ดูใกล้ ดูความคมชัดของรูปภาพครับผม ผู้คนที่นิยม บูชาวัตถุมงคล รูปภาพห้อยคอไปก็ หนึ่ง เวลาเราตั้งจิตอธิษฐาน แบบขอพรหลวงพ่อ ก็จะได้ แบบ สื่อสารกับรูปภาพอะพี่ ก็เหมือนกับตัวแทนของหลวงพ่อที่อยู่กับเราตลอด ชุดนี้ผมได้บูชามาทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะพี่นะในหนึ่งชุดจะมีทั้งหมดเจ็ดพิมพ์ อันนี้เช่นกันนะผมก็จะเป็น รูปถ่ายห้อยคอ นั่งกระดานสามแผ่นผมกระดานสามแผ่น สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ สำหรับพิมพ์สุดท้าย พิมพ์สุดท้ายเป็น รูปถ่ายห้อยคอ หลังตะวันนะพี่นะ รูปถ่ายห้อยคอหลังตะวัน เห็นไหมครับดู ความสวยงามของรูปภาพครับผม รูปภาพทุกบานก็จะมีอักขระไว้ด้านในครับ เห็นไหมครับพี่ด้านในเนี่ย จะมีอักขระตรงนี้ สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์รูปถ่ายห้อยคอหลังตะวันนะพี่นะ ดูความคมชัด และความสวยงามของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อครับผม รูปถ่าย ทุกบานที่อยู่กับผมรับประกันแท้ครับผม ออกจากวัดโฆสิตาราม ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีครับผม พี่ๆสามารถบูชาไปแล้ว ห้อยขึ้นคอได้อย่างสบายใจได้เลยครับผม เก็บได้เก็บนะพี่นะ รูปภาพหลวงพ่อ ในแต่ละรุ่นในแต่ละ ปีที่วัดโฆสิตารามจัดสร้างขึ้น ไม่มีราคาไม่มีลงนะครับพี่นะมีแต่ขยับขึ้น ขยับขึ้น ตามความนิยมครับผม ยิ่งปีลึกก็จะมีมูลค่าที่สูงมากครับผม สำหรับรูปถ่ายห้อยคอของหลวงพ่อนะ เห็นไหมครับสวยงามมากเลย เช่นกันครับผม เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้พี่ดูนะครับว่าขนาดรูปถ่ายห้อยคอไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปตามที่ผมแจ้งนะพี่นะ พี่ลองดูขีดบริเวณเลขสามนะพี่นะผมจะเริ่มต้นที่ขีดเลขสามนะ หน่วยเป็นนิ้วนะครับผม เห็นไหมครับ ตามขีดเริ่มต้นที่เลขสามไปสิ้นสุดที่บริเวณ สี่จุดสอง นะพี่นะก็คือความกว้าง ประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะพี่นะความกว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วเห็นไหมครับ เริ่มต้นที่เลขสามนะพี่นะที่ สีแดงๆที่ด้านบนตรงนี้ ที่ผมทำไว้ก็คือผมจะอ่านหน่วยเป็นนิ้วนะ ก็คือ ไปสิ้นสุดที่ประมาณ สี่จุดสอง ก็คือ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง นิ้วพี่ ประมาณความกว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ความยาว เลยเลขสามเหมือนเดิมนะครับผม จากสุดจุดสิ้นสุดบริเวณเนื้อเนื้อห่วงนะพี่นะ จุดสิ้นสุดบริเวณเหนือห่วง ไล่ลงมา จุดบนสุดเหนือห่วงลงมา ก็เกือบถึงเลขห้าก็จะ ขาดอีก เท่ากับ หนึ่งจุดแปด นิ้วครับผม เกือบสองนิ้วพี่ความยาวนะ ความยาว หนึ่งจุดแปด นิ้ว จากเลขสามถึงเลขสี่ก็คือหนึ่งนิ้วนะพี่นะแล้วก็ จากเลขสี่ถึงเลขห้าเนี่ย ไปอยู่ที่ขีดที่ที่แปดครับผมก็คือ หนึ่งจุดแปด นิ้ว ความยาว หนึ่งจุดแปด ความกว้าง หนึ่งจุดสอง นะพี่นะ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วความยาว หนึ่งจุดแปด นิ้ว ก็ถือว่า ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปพี่ ใส่ กำลังดีเลยครับผมสามารถนำไป เลี่ยมเข้ากรอบได้อีก เพื่อป้องกัน รูปภาพได้รับความเสียหายถ้าเราไปเลี่ยม เลี่ยมกรอบอีกทีหนึ่ง รูปภาพก็ยังคงสภาพ สภาพได้สมบูรณ์ดีไม่คือรูปภาพจะไม่มีอากาศเข้าไม่มี ไม่โดนน้ำไม่โดนความชื้นอะไรพวกนี้รูปภาพก็จะอยู่คงทนแล้วก็อยู่แบบ อยู่แบบคงทนความสวยงามได้ตลอดไปครับผม ผู้ที่เก็บวัตถุมงคลแบบ รูปภาพ เป็นอย่างดีเนี่ย อนาคตก็ ราคาขยับมูลค่าก็จะสูงขึ้น ตามตามตำหนิหรือว่า ความเสียหายที่รูปภาพ เกิดขึ้นนะพี่นะ ครับผมสำหรับวันนี้พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้นะพี่นะ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ